สบายดีป้าลุงอ่ะสบายดีป้าลุงมึงดูใส่สุดเท่เลย
โอ้ย
สวัสดีปอลู
ว้ายไผคือสื่อสุดงามให้แท้
ยาดงเครื่องบินด้วย
มีของเล่นด้วยอ่ะโจ๊กให้ป้าลุงมึงดูมีหยังแหน่
น่าก็ มีมีดด้วย
มีมี
มีมีดใด
ให้อีพอยืมไปหาเฮ็ดแหน่มีดนะ
โอ้
มีดเทส
มีอิโต้พุ่นน่ะ
อืม
ใช้หมอได้ให้อีพอเบิ่งดูหมอ
บอก
หมอ
ชื่อมาใช้อีก
ใช้เตาแก๊สเด้ เอาไปให้แม่ดำดังไพ่หนึ่งข่าวแหนมยังบ่เปลืองถ่าน
เอ๊ะมันสิบ่ได้ซื้อถ่านมันสิได้เสียเงินเติมแก๊ส
เตาแก๊สเออมีไฟ
มีไฟด้วยมีไฟตรงนี้
เตาแก๊ส <laughs> เอ๊ะ
แม่ ให้เอามีดด้วย
อะ
เอามีดด้วย เอามีดด้วยบอก ด้วย
ป่านนี้เอ้ยมีหดเตาแก๊สป่านนี้
เอา มีมีดด้วย
เออ
มีดด้วยเฮ้ยจะจังเลย
ไปไปผู้ไปนั่งกินข้าวผู้บัดนี้
ใส่เอาแม่บุญเดียว เอาเดี๋ยวหันมาด้วย
หืม
เดี๋ยวหัน
อืมอืม อืมมีดเคียง มีโคบ อืม โอ้สิพานมักผีกเลย
ทำอาหาร
อืมเดี๋ยวไปป่านนี้
โอ้พามักผีกแล้วพอ โอ้
โอ้ย
หมูอบ
เอามือออกให้
เนื้อตัวแล้วออกก็ได้
อาหารเช้าวันนี้
ไป แม่ นี่
เออเออเออ
นี่ลูก
ตำหมักแตง
ยายจะตก
ปิ้งนกปิ้งปลา
เหลวได้
แล้วบ่
เหลวเนาะ
อันนี้อบเป็ดพี่น้องอบเป็ดเอาออกมาแต่เฮือนกระเทยนมโตเมื่อคืนนี่แกงปลาขอหนึ่งต้มหมักหมูหน่อย เมื่อกินวันเกิดไอ้เบิ้ลเมื่อคืนนี่ เขาห่อให้ปลาดำ มาพี่น้องหมดจอมากินน้ำกัน
เนี่ย เราเลยปุ่น
สบายดี
พักที่หายได้บัก
นี่ก็เด้อนมโตบ่ห่อ
หายได้บักผีแก้วตัวนี้อีกมีทุกอัน หายเอาบีดตัวนี้ แม่หายเอาบีดตัวนี้
เออเอาโลดลูกเอาตัวได้ก็เอาโลด
ไม่แม่
สบายดีปลาลุง
แม่มันถ่ายได้
เออพาได้ก็พาแล้วลูก กิน มามากินบ่ขาวนี่
บอก
บ่กินแล้วก็บ่กิน เห็นกันแม่ กินปลาโขเว้ย
แกงปลาโข
แม่ แม่หายเจียงใจ
แกงแต่อันนั้นได้ไหม
แม่ แม่
แกงเหนือกินใส่มะขาม
แม่ พี่แม่อุ้ย
แกงใส่กระเบือ
แม่ ไอ้กุ๊กไก่
มะขามตกใจ
อืม
มากินนะเฮ้ยปลารส
มาเสื่อมเลยซะ
เฮ้ยลืมเดี๋ยวตอนสุด
แล้วตัวนี้
อืม
โอ้ลองเอานะ
ผ่านลงเนี่ยเย็นๆใช่
เถอะเถอะไปเลยนั่นแหละปีนี้ก็มีแต่โลกลา สบายดีพี่น้อง
มือของเจ้าได้ลงเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวมากันเจ้าแล้วลง อ่ะ
กินไปใจ
หมากเนี้ยเกาะนี่หมากเนี้ยเกาะ
มาขัว
มาคั่ว
ก็บอกเลย
ขอยเอาหมากแค่ไหล
ด้วยมี บักมานะนะ
อ้ายนะสินะอ้ายนั่นอ้ายอ้ายนะเอาก่อน อ้ายนะบ่ได้เอาแบบนี้ อ้ายเอาแบบเป็นห่านอิหยัง คือห่านนี้ห่านเวนนี่มันก็มีหมอแกงหมอนะคือกันนะ
ผู้ ไปใจ ลุง
นะติดอยู่นำกันอ่า หมอน้องเห็นตัวนี้ อยู่ในในบ่ได้หมุนเขาไปใส่
ต้ม
เย็นใช่ละ
แม่ต้มเจ็ด แม่อะไร
ต้มใช้แก๊สรวดให้แม่ดำเอาแก๊สบังคับมาเห็ดกินมัน จังไม่ได้ซื้อทาน
เอาตัวนี้ไว้ตัว
พอใหญ่เงียงนะที่ได้ขายทาน หึ
น้ำเขียวเจ้าน้องชิโน่น่ะจะได้เงิน อย่าไปขาดจักจักหยัง
มันจะตัดพื้นบ่
จักเด้ เอามาเงินน่ะพันหนึ่งน่ะ ไม่ให้ขาดจักนางว่ะ
ที่หมอด้วย
อืม
เฮ้ยไว้กูไปเที่ยงหน้าเลยไหมอัน
แม่อีแม่ อีแม่
ไม่จริงหน่อยลังงามเที่ยงหน้าหาหมอกบอกกอต้นละงามตัดไปเหรอ
เอา
ยิกอยู่ใช่เนี่ย
เอา
เขาก็เอาเลยฝากเงินอีไม้ป่าเฮ็ดนั่นเขาเขาจะเอา
เอา ตัวนี้
บุกเบิก
อืม
ไป
เขาจะเป็นล็อกขาย
แม่ นี่
ขึ้นแม่บ่ เพื่อนแม่สาวเจ้าน่ะต้องจะมีห้าเดือนหก เต็มแล้วก็คามของเขากองเขา
อัน อีโลนั่น ตัดเอาลักเลยนะเช้าลักเลยแม่จริงหน่อยนะ ก็
เอานี่
ซ้ำนี่แหละกับบ่น้อยแล้วนี่ซ้ำนี่รุดนี่
เอา นี่เลย
ทำล็อกเนาะ
อืม
นี่เลย นี่เดี๋ยวจะพี่จักไว้
อืมมือไปพังรักเน่า
นั่งจะ
แล้ว
มาเฮ้ยเงินน่ะพันหนึ่งน่ะ
จะตัวเดียวไม่เตือ
นั่งจะลักหัวลงมา ช้อนลักนั่ง
อืมมันห่างนะ
สิไปใหายขาดจักนางว่ะลงเตาแล้วจะสิเอาไปใหาย
อืม
หากบ่ได้หัวชาน้ำนาง
ละ
เอ๊ะ
ไหนเฮ็ดไม่ใช่กินข้าวนะ
ไปนั่งเล่นลูก
อันนี้ป้าเหรียญไปแกงพุ่นนะ
แกงเฮ็ดไว้
ว้าย กูเฮ็ดคืนนี่จังเลย
ผัวไปเด่นอยู่บนนอนแม่ใหญ่พูลูก
เอาหมอกระทะให้ป้าลุงมึงดูหันนะจ๊ะหมอกระทะนะหมอแกงให้ป้าลุงมึงดูมันงามจำใด
บอ
อันนั้นนะยกมีดให้ป้าลุงเบิ่งอันนั้นนะ
บอ ให้บงบง จะดวงนี่ตัว พี่ใหญ่ มาคุณพ่อ
ลงเตาได้แต่บางยอดแก่มือให้หมอว่ะ
เอาตัวเกมาได้ตัว
เขาจะเอาแบบนี้ไล่ตาม
เอาตัวนี้ มา มี
เขาฟ้องก็จะเขาจะดำ
มีเลยดิ
เขาจะขอนั่นอยู่
มีมี ตัวนี้
เขาจะผู้เสียหายตาม
มีช่วย
ให้กูรู้สึกมีชื่อนะ
คนที่มี
อืม
ขายขายใหม่ก่อนจริงๆอยากดุดเนี่ย
มาได้
มันจังเอาง่ายเนาะไปดู
ดู
อืม
ไปให้มันเอาง่าย
ขายใครได้ไปตัดเอา
คุณป้า
เป็นด่วนในเด้อ
อันนี้ <coughs> เป็นภาษาแล้วก็อันนั้นลืมมา ตัวใหญ่นะก็จะเอาลงจะเอาลงน้ำยางเอาตัวน้อยลงก่อน
มีมีมี มี เอ๊ะ
อืมนางว่ะ มาให้ว่าอยู่ตั้งเงินพันนึง
คุ้ม
สิไปให้ขาจักนางว่ะ
เจ
สิให้บางยอดแก่มือให้ดอกบัดควัดนางว่ะ
คุ้มเจ โบ ไปเอาทุ่งบุกเจตัวไปเสื้อ
อ๋อบ่ได้ว่าน้ำนางต่อ ว่าจักยัง
โอ้ยเราจะติดมันแล้วตัดใหม่มันก่อน
มีด หัน หันหันหัน หัน แม่หน่อยหันได้ดู แม่
อืม
นี่หน่อยหันได้
อืมให้ลูกแตงโมน่ะ
เอาป่าโดนคนนี้ ไปเจอกันมันเสีย กินไว้มันนี่
เสียเลยกับกูซื้ออะไรด้วยครับ บอก
มันแย่กับเรา
กินมูมู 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 กิ
ซ่านางยาวๆก็แก่ให้เราใช่
เอาเรื่องเก็ตตาพี่ เอาตัวนี้
นางอันก็เอามา
อยู่จับจ้าง
เป็นลำนางว่านางอันก็เอามาเป็นพื้น
ตัดเป็นล่ำแล้วไม่ได้ เงินไทยบุรี
อืม
เท้านั่นน่ะ เรียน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 ขึ้นเนาะจากมัด
หลายนางว่าไม่นาง
ถ้าตัดไปโดดมามันจะไม่เฮี้ยเงิน ไทยบุรีหา
ชีวิแรกเดี๋ยวก็มาเอาน้ำนางว่ะ
และไอกินไข่อีโตไป
เป็ดน่ะก็บ่ได้ตู้เอ้ยออก
เอาตรงเก็ตมาใส่
เออเกลือวะ
เอาเก็ตเอาเก็ตด้วย
โอ้ยกับพอบ้านกลมอยู่กับลูกเนาะ
เก็ตดิ เก็ตดูดิ
มันไป สี่โตพอ
โอ้
เป็ดน่ะ
มันบินน่ะเนาะ
ทำไมอ่อยเร็ว
ยามมื้อแลงน่ะปีดหา ห้องหา